อ่ะนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ bombaygamer นะครับวันนี้เราก็จะไป เล่น mage นะครับ นะ คือผมเล่น carry กับ fighter ไปแล้วไงอีกสองคลิปอ่ะ ก็เลยจะมา เล่น mage ให้ดูนะครับ ว่าฝีมือ mage เนี่ยผมมันได้ไหมนะครับ ผมก็เล่น mage ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับก็เหมือนกับ carry กับ fighter แหละ มีใครเอา mage โหมีคนเล่น mage แล้วโหผมจะเล่นตัวอะไรเนี่ย เล่น roam แทนไหมเนี่ย มาครับเปลี่ยนจากคลิป mage เป็นคลิป roam ไปเลยครับ มีคนเรียก mage ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเล่น roam ไปก่อนครับ mage เอาไปคลิปหน้าก็ได้ครับ เซตผมไม่ได้จัดไปยังเหมือนเดิมนะครับ แค่ของคนอื่นนะ อ่ะโอเคนะครับเข้ามาเกมมาแล้วเราก็ไปกับ carry กันเลย carry เราก็เป็นเทลนะครับ ดูกันว่าเทลจะยืนเลนกับผมไหวหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยเล่น roam เนี่ยไม่ค่อยปกป้อง carry เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้อยู่นะ ขึ้นไปบนเลยไงจ้า carry แหม skin สวยดีนะนาย นี่ skin เราก่อนเสื้อไม่ใส่ครับโอ้โหจังหวะนี้อ๋อ เอาเปล่าโอ้ดึงนกครับโอ้โหแม่นจริงครับดึงนก วืดวืดวืดดึงไหมดึงไหม อ้าวเอาเหรอฮะจะเอาเปล่าไอ้หมึกฮะ เอาเปล่าหมึกฮะหมึกเอาเปล่า อุ้ย โอ้วืดอีกแล้วครับ ดึงวืดตลอดดึงวืดไปสองทีแล้ว เมดฝั่งเราอะไรบ้าง ล้อเลี้ยวเหรอโอ้ใช่ครับ ดึงแทงดึงมาทำไมแทงโอ้ไม่เอา ดึงลม จะดึงลมมาทำไม ดึง carry ดีกว่า โอ้ยโอ้ยโดนโดนเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ เกือบโดนครับถ้ามันเดินมาอีกก็โดนแล้วนะ วาบกลับแป๊บ เอาเปล่าเอาเปล่า โอ้ดึงวืดอีกแล้วโหทำไมผมดึงวืดตีจังเลยฮะดึงวืดตีจังเลย ไปทำหน้าที่แทงครับวิ่งรับตีน ถอยถอยถอย ไม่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  ไม่ ผมแห้งแน่นอน โอเค ตายไปสองอยู่ เอาฟาร์มมามาดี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  อ่าไม่ตาย นี่กะจะดึงดักหน้าซะหน่อยเทลเกือบตาย ถอยเปล่าถอยเปล่าถอยดีกว่ามั้ง โอเคนะครับเพื่อนถอยไปแล้วครับ สบายแล้วนะครับ อยู่คนเดียวลำพังเหงาเหงาใจเลย อันนี้อันนี้ carry นายไปไหนแล้วนาย carry เราไม่มีเราบอกกันเป้าบอกกันเป้าอ่ะ บอกกันเป้า อ๋อหาเรื่องนี่หว่าหาเรื่องเหรออุ้ย โอ้โหดึงดีจัดนะโดนชี้บีกแล้ว อ้าวจะขโมยขโมยไม่ได้ จะขโมยกันเลย เอาเอาเอาเปล่าเอาเปล่าดูดไปดิ อ๋อถอยดีครับรออะไรโอ้เพื่อนมาไม่ต้องถอยบวกเลยลืมดูแมปครับ ลืมดูแผนที่ผมไม่ใช่แมปดิ ได้หมดนั่นแหละครับ โอเคดึงเพิ่งโดน โอ้เยอะอยู่เอาดิ ตายก็ตายดิเอาดิ โอเคสวย ทีมดีนะครับ ยิงป้อมไปเลยเพื่อน ดีมากยิงป้อมไปผมไปเก็บเลือดแป๊บ โอเคป้อมแตกไปดิ ตีมังกรเลยเพื่อนเดี๋ยวตีช่วยมา อ่าดี ได้มังกรไปหนึ่งตัวนะครับทีมเรา ที่ระดับก็เล่นได้นะครับ โอเค ตายไปหนึ่ง ที่ไม่โดน โอ้ยเอาเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเราอ่ะเอาเปล่าเอาถอยสิครับรออะไร ถอยเถอะครับรออะไร อีโซ่สั้นเกินโอ้เยอะเยอะเยอะก็บวกเลยบวกเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายถอยก่อน แอบไว้ในป้อมดีกว่า วาร์ปกลับแป๊บ ใครบอกไปบนนะ อ๋อไม่มีใครไปบนเลยเหรอโอ้ว่าบ้าอยู่ นึกว่าเราเนี่ยจะไปบนที่ไหนได้บอกเราก็เปล่าชื่อมัน ไม่ใช่บอกเราไปนะครับไปบนไปบนอ๋อป้อมกลางทำไมไม่ตีอ่ะ โอ้คลิปเข้าเราก็ตีสิรออะไร อ่ะดีมากโอเครีงานดี อ้าวแวนเอ้ยไม่ใช่แวน ยอน อีอันติก็จะใช้อันติปลาปลาหมึกมันปัดออกก่อนนะครับ นี่โดนสตันแล้วไม่โดนสตันผมดึงโดนนะตะกี้ เอาเปล่าเราเอาเปล่าอะแน่แน่กลางเยอะดีนะทุกคนเอาเปล่า โอเคไอ้หมึกไอ้หมึกไม่ตาย เฮ้ยมันจะตายแล้วหมึกอ่ะเอาหมึกเปล่าเอาหมึกเปล่า หมึกปิ้งย่างเอาเปล่า โอ้โหดึงโดนยอนโอ้ดีมากแต่เพื่อนไม่ตามวิ่งดีครับรออะไร ทำอะไรกันอ่ะฮะทำอะไรกันเอาเปล่า โอ้โหไม่ไหวครับถอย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  เพื่อนไม่มาครับมาแค่สองคนเอง เฮ้ยใจเย็นดีโอ้ ตบผมได้ไงอะ บางอาจมาก เอาเปล่า ถามอย่างเดียวก็เอาเปล่าเอาเปล่า มีแต่เราจะเอา อะไรอะไรก็อยากเอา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 มันเยอะยังอ่ะโอ้ไม่เอาแล้ว ฟาร์มเราตายเลยครับนาคอสแห้งครับถอยดีครับรออะไร นั่นเนี่ยอ๋อจะทำเพื่อนผมดีโห ไม่น่าจะทำอะไรนะมันนายดันนะนาย ดันนี้นะนายนะ ไปกลางดีกว่าครับ ยังไม่ฟันเลย อ้าวถอยเลยครับดึงโดนหมึกอยู่ทำไมอ่ะ เอาเอาหมึกหมึกหมึกใจเย็นดิโอ้ใจเย็น ตีหมึกไปหนึ่งทีถอยดีครับรออะไรอ่ะ วิ่งดีครับอ๋อเพื่อนเพื่อนไม่นะเพื่อน โอ้รวมกลัวตายครับจังหวะนี้ปล่อยเพื่อนตายเฉยหนีดีครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราตายเออสองแล้ว รอเลี้ยวนะครับรอเลี้ยว โอ้ดึงโดนที่ตัวเดียวเองไม่ได้ดึงโดนดิดูดโดนตัวเดียวเอง อุ้ยโดนโดนไอ้ตายตายคลิปตีตายโอ้เสียหน้าแทงหมด โอ้ในป่าเยอะนะเพื่อนนะ เขามาทำอะไรในป่ากันนะ ฟาร์มก็เลยทำไมฟาร์มเยอะจัง ทีมเขาก็เริ่มอาจจะรวมแล้วนะครับ เห็นมาเยอะๆแบบนี้ ไปคนละคู่สองคู่เลยทีเดียว จริงดิเพื่อนอ่าโอเคต้องตีช่วยแล้วกัน อ่า เพื่อนตายบอกเพื่อนตายทำไมเพื่อนถ่วงเวลาหรือ ช่วยตีหน่อยฟาร์มอ่ะ โอเคฟาร์มมาแล้ว อีกัดรัดหน่อย ยัดป้อมกลางไปดี ไม่มีใครกันก็ ไปดี อ้าวดูอะไรดีเฉย เฮ้ย ดึงอะไรของผมอะขนาดดึงคลิปยังไม่โดนอยู่ผม ไม่มีใครมาก็ตีสิเอาเยอะเยอะโอ้ถอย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 ไม่ไหว ไม่รังแกผมไม่ อืม ตายไปดิโอ้ มารังแกผมทำไมอะผมยิ่งอ้วนอยู่ มานี่ไอ้หมึก ดูดหมึก อ๋อถอยหมดเลยอ่ะ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เข้าไหมเพื่อนเข้าไหม นี่ไง เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน นี่ไงดูดไป ไม่ไหวไม่ไหวผมตายแน่นั่นไงเรียบร้อยครับ ตีเปล่าตีเปล่าเอาเอาเอา โอ้ย รวมได้ไหมเพื่อนรวมได้ไหม รวมหรือเปล่าใคร เอ เอฟ เค วะ จะถูกลงโทษรู้จักแมวไหม เอ เอฟ เค ใคร ทีมหมอ โอ้ทีมเราจริงด้วยครับ ทำไมไม่ดันนะเพื่อน โอ้เยอะจัง โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมานะครับ โอเคนะครับผมมาแล้วครับ ต่อไปครับโอ้เพื่อนบอกกันเหรอโอ้ ไม่รู้เรื่องเลยครับ ด้านล่างด้านล่างไปล่างดีกว่า รอเพื่อนรวมใหม่ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมไม่อยู่ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเอาเอา อ่าดูสวยเอาโอ้โหปวด ขนาดดูสวยมันช้าล้างนะครับทีมตรงข้ามช้าล้างไป ใครจะถือกับกันไอ้หมึกฮะใครถือกับกันอ่ะ นี่ดูดไปที สวย ผมถือกลัวครับโอ้โหถือกลัวหมึก นี่ไง ดึงไปที อ่าน่าจะจบได้แล้วนะครับน่าจะจบเกมแล้ว อืมขอปอบไหมคลิปไม่มีเฮ้ย คลิปมาแล้ว จบไปเลยเพื่อน ดูดไปที่ สวย โอเคนะครับ ฝีมือเล่นกะจะมาเล่นเมดตอนแรกก็เพื่อนเรียกไปแล้วก็เลยเล่นโลมแทนนะครับคลิปนี้มันก็ น่าจะเป็นคลิปโลมนะครับ Grakk นี่นะครับฝีมือผมเล่นโลมก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะช่วยสิบสองตายหนึ่ง ฆ่าได้สอง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ